นี่ค่ะมา ตำหน่อไม้นะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆกุ้งสดนะคะ วันนี้ใส่กุ้งสดใส่หมึกนะคะ แล้วก็ ใส่ หน่อไม้สด และอันนี้ก็คือหมูยอใส่ถั่วนิดหน่อย แต่ว่าอยู่ในเนี้ย ใครเจอกุ้งก็คือได้กินใครไม่เจอก็ต้องอดไปก่อนนะคะ เพราะว่า กุ้งจะอยู่ข้างล่าง กุ้งหมึกอยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผู้โชคดีมาหากุ้งหมึกกินนะคะว่า กุ้งหมึก ใครจะเป็นผู้โชคดีในการกินของเรา ในเมนูวันนี้นะคะ ทุกท่าน รอได้เลย นะคะ ว่าใครจะมาจัดจ้านในย่านนี้กับ กุ้ง สดๆเลยจ้า นะคะ รอติดตามรับชมในรอบต่อไปนะคะ วันนี้บ๊ายบาย